สวัสดีครับผม takato eikichi นะครับ วันนี้จะมาทำการรีวิว Samsung Gear Fit <laughs> Samsung Gear Fit นะครับ พอดีผมตั้งให้จอเนี่ย พอดีเขามีอัปเดตเฟิร์มแวร์ใหม่ ปกติมันจะดูได้แค่แนวนอน ก็คือเวลาเรายกขึ้นมาดูเนี่ย มันจะมองเป็นเฉียงตรงๆอย่างนี้ ก็ต้องยื่นอย่างนี้ ทีนี้เขาก็เปลี่ยนใหม่ว่าให้มันสามารถดูแนวตั้งได้ บางคนอาจจะไว้ข้างหน้า แต่ผมไว้ข้างใน เพราะมีปัญหานิดนึงว่าผมเนี่ยกระดูก เยอะ พวกเซ็นเซอร์ที่เวลาวัดการเต้นหัวใจอะครับ มันจะดูจาก เส้นเลือดเราเวลาเต้นตุบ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 ปรากฏเส้นเลือดผมเนี่ยอยู่ด้านในวัดได้ดี ก็เลยเอาไว้ข้างใน นะ ทีนี้เราไม่เห็นใช่ไหมครับ ปัญหาคือผม ไว้แบบนี้ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ ผมต้องย้ายข้าง ไหนๆก็ย้ายข้างแล้ว มาดูวิธีการติดตั้งกัน วิธีการใส่เข้าไปในแขนนะครับ ก็สวมเข้าไปนะ ข้างหลังก็จะมีหมุดอยู่2อันเนี่ยครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นรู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 เต็มไปหมด ก็นะ เอาด้านรู ดันไปข้างหลังก่อน เสร็จแล้วก็เอา ต้องอย่างนี้เนาะ ด้านรูวาง แล้วก็เอาด้าน เป็นแท่งๆอะครับ เสียบเข้าไป กึ๊บ พอดี ใส่ง่ายถอดง่ายครับ โอเค ด้านนี้น่าจะมองเห็นชัดเจน ตัวนี้ผมเซตเป็นแนวตั้งเรียบร้อยแล้ว บางคนบอก เอ๊ะ ทำไมของฉันไม่เป็นแนวตั้งล่ะ ก็ให้ไปที่ setting นะครับ เราไปที่ display จะเห็นไหมเนี่ย display แล้วก็เลือกไปที่ rotate screen ครับ ก็จะมีแบบแนวนอน นะครับ ซึ่งผมโอ้ย แขน ก็ขออนุญาตเป็นแนวตั้งเหมือนเดิม นะครับ อย่างนี้ น่าจะดีกว่า นะ แต่ทีนี้ มันยังไม่หมด มันต้องมี Samsung มือถือ Samsung ที่เอาไว้ซิงค์ข้อมูลบางคนบอกว่าอ้าวแล้วถ้าฉันไม่มี มือถือ Samsung ล่ะ ใช้ยี่ห้ออื่น จะเล่น Gear Fit ได้ไหม เล่นได้ ดูนาฬิกาได้ เปลี่ยนวอลเปเปอร์ทำอะไรเครื่องได้ครับ เปิดเครื่องได้ ไม่มีปัญหา แต่ว่า นะ ลูกเล่นที่แบบเชื่อม อ่ะ สมมติเนี่ยมีอีเมลมา อ่ะ ดูอีเมล โอ้โห อีเมล <laughs> อีเมลโนเกีย เวลาไปดูก็ไปที่ notification นะครับ อีเมล เมื่อกี้มีอีเมลมา นี่ ถ้าเป็นเนื้อหาอีเมลนะครับ จะสามารถเข้าไปดูได้ทั้งหมด ดับไปแล้ว ต้องขออภัยด้วยครับ รู้สึกกล้องมันโฟกัสไม่ได้ ระยะไม่ได้นะ แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าเป็นอีเมลยาวก็จะบอกว่า more on mobile device นะครับ ให้เขาไปอ่านในมือถือ นะครับ ก็ได้ระดับหนึ่ง มี Facebook Twitter Line นะครับ Line นี้อ่าน message ได้นะครับ แล้วถ้าเกิดแบบ เอ๊ะ อันนี้เราอ่านแล้ว แล้วเราจะ อ่านข้อความก่อนอันนี้ก็ให้กด delete กดติ๊กถูก ก็จะกลับไป อันก่อน ถ้ามีการส่งรูปหรือสติกเกอร์จะบอกว่า send a photo หรือ send a sticker นะครับ เราจะไม่เห็นรูป เป็น message สั้นๆนะครับ รู้สึก กล้องมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอาไงดี มาดูฝั่งมือถือบ้างดีกว่า อันนี้โน้ต3ครับโน้ต3โน้ต3อย่าตกใจ แล้วก็ ไปที่เกียร์ครับ Gear Fit แอป Gear Fit กับ Gear 2 จะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่า Gear Fit นี้จะไม่มีหน้าโหลดแอปเพิ่มนะครับมาใส่แอปเพิ่มไม่ได้ S-Health ของผมยังมีปัญหาอยู่ error อยู่ เดี๋ยวต้องไปเช็คอีกทีว่ายังไง เดี๋ยวใส่ต้องลบทั้งหมดแล้วลงใหม่ แต่ส่วนการแจ้งเตือนบางคนถาม เอ๊ะ ทำไมของผมอ่านได้ ทำไมเขาอ่านไม่ได้ มีอย่างนี้ครับ คือต้องติ๊กข้างบนถูกออกทั้งหมด แล้วก็ทำการ sync ให้เรียบร้อย ทีนี้จะมีแอปบานเลยครับ Candy Crush ยังมีอ่ะ Chrome ไม่รู้มีทำไม Cookie Run ยังมีอ่ะ ใครส่งหัวใจมาบอกได้ อ่านข่าว Flipboard แต่ปัญหาคือทำได้แค่10อ่าน10 แอปเท่านั้นนะครับ เกินจากนี้ไม่ได้ โอ้เห็นนี่ อ๋อ macro ได้เหรอ เพิ่งรู้ โอ้วันนี้เลขสวย19แล้วก็ ในนี้ก็จะมี ผมจะนิยม Foursquare ครับ ดูเพื่อนอยู่ไหน อ่านเมลได้นะครับ ต้องมาติ๊กถูกในนี้นะครับบางคนบอกทำไมไลน์ฉันเห็นมีคนส่ง message บอกแค่ว่ามี message หนึ่ง message แต่อ่านข้อความไม่ได้ ต้องมาติ๊กไลน์ครับ A B C D F G I J K L L L G H I J K L ต้องติ๊กไลน์ตรงนี้นะครับ เวลาส่ง message ถึงจะ อ่านได้นะครับ แต่อ่านได้ส่งกลับไปไม่ได้นะครับสกิดบอกหรืออะไรไม่ได้เลยไม่เหมือนของ Gear 2 Gear 2 จะส่งสติ๊กเกอร์ได้ 7 อันนะครับ ส่งกลับไป แต่คิดในใจส่งสติ๊กเกอร์กลับไป มันก็คงถามอิลูชุยแฉกอยู่ดีว่าอันนู้นอันนี้ต้องพิมพ์เหรอครับ โอเค home screen หลายคนถาม wallpaper ได้แค่นี้ใช่ไหมความจริงไม่ใช่นะครับ สามารถดึงรูปจากในเครื่องได้ด้วย นะครับ เอารูปเซตมาเป็น wallpaper ได้ แต่ก็ต้องเป็นแนวนอนเนี่ยครับ สามารถซูมทางขยาย ย่อนู่นนั่นนี่ทำได้แบบโอ้ครบวงจรจริงๆ แต่ผมแนะนำเป็นโทนสีดำเพราะว่าจอเนี้ยครับมันเป็น AMOLED ถ้าจอเป็น AMOLED พื้นไหนเป็นสีดำมันจะไม่แสดงแสงออกมาทำให้เราประหยัดแบตเตอรี่ของนาฬิกา มาดู setting ครับ setting ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ มีแบบว่า เอาขึ้นมานะ ยกขึ้นมามันจะสว่างนะครับ ถ้าเกิดเรานอนไปมันก็ดับ อะไรประมาณนี้ เราให้ขึ้นมาเป็นนาฬิกา หรือว่าจะเป็นแบบดูสกรีนล่าสุดที่เราดู นะครับ แล้วก็ มี message ว่าจะให้ขึ้นว่าอะไร อย่างสมมุติผมจะบอกว่า เดี๋ยวติดต่อ กลับ ไป รอสักครู่ ครับ สุภาพบุรุษหน่อย หรือจะทำเตรียมเทคเอาไว้ ด้านล่างที่เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดคือเทคที่มีมาให้ แต่ผมใส่เพิ่มเข้าไป สมมุติผมบวก add บวกเพิ่มเข้าไปนะครับ อ้าว เต็ม10อัน มันบอกว่า <laughs> จะได้แค่10อัน เวรกรรม งั้น ลบสักอันแล้วกัน no โอเค yes อะไรสักอย่างเนี่ย ไม่เอา โอเค ลบ สูตรเพิ่มใหม่ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมติดต่อ กลับไป ขออภัย ติด ธุระอยู่ นี่ ก็จะเป็น message อันล่าสุด สมมติมีคนโทรมา ตึ๊ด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  มองเห็นเนอะ อย่าบอกนะมือถือเครื่องสำรองแบตหมด ผมเอา iPhone 6 โทรนะ <laughs> iPhone 6 โทรไปแล้ว ดูสิ นี่ขึ้นมา เฮ้ย โฟกัสหน่อย โฟกัสหน่อย macro macro กล่องแม่งไม่ macro เลย <laughs> ผมส่ง message นะครับ นี่ก็จะขึ้นมาบอกว่าเดี๋ยวติดต่อกลับไปรอสักครู่ครับ แล้วก็ ปกติของ AIS เขาจะมี message ส่งบอกว่าเอ้ยอันนี้มันแบบ นะ จะส่งไหม ถ้าติ๊กถูกก็3บาท เอ้ยไม่ใช่บาทหนึ่งนะครับผมไม่ติ๊กแล้วกัน เอาเป็นว่ามันก็จะส่งไป มาเครื่องนี้ จะยอมเสียตังค์ดีไหมเนี่ยอ่ะลองดูลองเสียตังค์กันดู ไหนๆรีวิวก็รีวิวกันแล้ว เสียเป็นเสีย <laughs> บาทเดียวเพื่อคนทั้งประเทศ แต่กำลังงงว่าไม่มี message อื่นเลยเหรอ เดี๋ยวติดต่อกลับไปรอสักครู่ครับ อ๋อ เป็น message อันสุดท้ายที่ผมตั้งไว้ติ๊กถูก นี่ก็ส่งไปละ นี่ก็จอสว่างเกิน message มาละ จะดูยังไงล่ะเนี่ย โฟกัสหน่อย ไม่โฟกัส เดี๋ยวติดต่อกลับไป รอสักครู่ครับโนเกียเก่าๆกากๆเอ้ยไม่ใช่ iPhone 6 ยังอ่านได้อะนะ ก็ประมาณนี้ พอมาดูฝั่งมือถือ อ๋อรู้แล้วทำไมโฟกัสไม่ได้ มันซูมอยู่มิดเลย ในนี้ก็จะขึ้นว่าเราส่ง message ออกไปนะครับ ซึ่งเราใช้ตัวนี้เป็นการส่งแทน ก็สะดวกดีครับ แล้วก็แอปที่ผมตั้งเป็น notification ไว้ก็สามารถดูได้มีอีเมล Foursquare Facebook ส่ง message กันมาเต็มไปหมดเลย SMS ก็ดีก็มีนะครับ อ่านได้ด้วย เบอร์นั้นนู่นนั่นนี่ ฮะมี Quick Reply อ๋อ นี่ไงที่ผมตั้งไว้ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมติดต่อกลับไปขออภัยติดธุระอยู่ เดี๋ยวโทรกลับประชุมอยู่ครับติด เดี๋ยวติดต่อกลับไปอะไรประมาณนี้ What up <laughs> I talk to you soon I call you later อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ประมาณนี้ โอเค อันนี้คือระบบการโทรศัพท์ของ Gear Fit ครับ ตามมาด้วย เหลืออะไรล่ะ <laughs> มันก็ไม่เหลือแล้วนี่เนอะแอปมันมีอยู่แค่นี้ มีแบบ disconnect ได้นะครับ บางคนแบบเอ้ยรำคาญนะแม่งแจ้งเตือนนั่นแหละ ปิดบนหัวนี้ได้ครับ ปิดไปเลย มันก็จะไม่มีการเตือนอะไร แล้วก็ในนี้ก็ดูไม่ได้ด้วย ดูได้ไหม อ๋อ ดูเท่าที่เคยส่งมา แล้วนี้จะมีหมุนๆอยู่นะครับ พอแตะปั๊บ มันก็จะเป็นแนวตั้งได้นะครับ หมุนกลับหน่อย หมุนไม่กลับ โอเค ก็เป็น message เท่าที่เคยมีค้างอยู่ในระบบนะครับ แต่ถ้าเกิดเรายังอยากจะอัปเดตก็ติ๊ก แต่อย่าลืมเปิด 3G หรือ Wi-Fi นะครับ ต่อให้มีอินเทอร์เน็ตด้วย ไม่อย่างนั้นมันไม่สามารถเช็คได้ ก็ประมาณนี้ ส่วนฟีเจอร์ที่มีอยู่ใน Gear Fit นะครับ ก็ขอไล่ไปเลยละกัน มี Heart Rate นะครับ กดปั๊บก็รอสัก 10 วินะครับ ก็จะดูการเต้นของหัวใจ ถ้าหัวใจใคร เส้นเลือดใครใหญ่ๆนะครับ ตุบๆ เครื่องเห็นง่ายก็ เนี่ยมีปัญหาทุกทีเลยผม เนื้อหนังน้อย <laughs> เนื้อหนังน้อย ใครเป็นแบบคนเจ้าเนื้อก็จะโชคดีมากๆครับ เพราะว่าเครื่องจะมองเห็นเส้นเลือดตุบๆๆๆเนี่ย เพื่อวัดชีพจรได้ง่าย ยิ่งตอนวิ่งยิ่งหาง่ายครับ แต่ตอนอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยครับ หายาก อ้าวเส้นเลือดออกมา แล้วมันก็ตีลังกา Start 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไม่เห็น <laughs> อย่างสมมติเวลาผมยกเงี้ยครับ พอไม่แตะเนื้อ มันก็จะร้องว่าโอ้ยไม่เห็น <laughs> เอาชิดๆหน่อย ดูดิ เอาบีบเลย บีบเลย แน่นแล้วนะ อันนี้เป็นจุดไคลแม็กซ์เลยนะครับเนี่ย ถ้ามันวัดไม่ได้นี่ผมไม่รู้จะซื้อมันมาทำไม 86 แต่แปลกนะครับ ตอนออกกำลังกายหัวใจเต้นตุบๆๆๆๆเนี่ย คือรู้สึกฉีดครับ เห็นง่ายมาก กำลังงงว่า 86 ทำไมปกติมันแค่ 72 แล้วก็มี เอ็กซ์ไซส์ มีจะวิ่งไหม แล้วก็วัดเป็นระยะระยะนะครับ มีเดิน มีปั่นจักรยานนะครับ มีอะไร hiking รู้สึกจะเป็นเล่นสกี แล้วก็ดู history บันทึกรายวันได้ว่า เฮ้ย เราเล่นไปเท่าไหร่ ของวันอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ จับเวลานะครับเขาตั้ง auto ให้ default ได้1นาที แล้วก็ จับเวลาเดินต่อไปนะครับ เมื่อกี้จับเวลาถอยหลังนี้จับเวลาเดินหน้า แล้วก็มี sleep mode นะครับ ดูว่า เอ๊ะ เราเนี่ย หลับลึกไปกี่ชั่วโมง ก็คือวิธีการเขาง่ายมากครับ คือถ้าเราไปสั่นขยับตัว ตึกติ๊กตึกติ๊กเงี้ยครับ เขาก็จะแบบว่า เฮ้ย เรานอนไม่สนิทนะ เราก็ต้องอยู่นิ่งๆ แล้วเดี๋ยวเขาจะ record ว่า อ๋อ ตอนเนี้ยเราหลับสนิทอยู่ ก็คือตอนที่เราไม่ดิ้นนะครับ จะถือว่าหลับสนิท แล้วก็ หาเครื่องสมมุติมือถือฉันหายมือถือไปไหน มันก็สามารถสั่งได้ว่ามีเสียงซึ่งในเครื่องนี้ผมไม่ได้เปิดเสียงนะเครื่องนี้ผม มันดังของมันเองนะครับที่สำคัญรู้สึกว่ามันจะมีไฟแฟลชให้ด้วยเนี่ยครับ แสบลูกตาจริงๆถ้าอยากจะหยุดก็ไปปิดตรงนี้ครับปิดใน นาฬิกาที่เราสั่งไปแต่ว่ามันสั่งกลับมาหานาฬิกาไม่ได้เพราะ Gear Fit ไม่มีลำโพง แล้วก็สั่งควบคุมเพลงสมมติจะเล่นเพลง สมมติเครื่องผมปิดเพลงอยู่ เอาเพิ่มเพลงเอา max สุดเลย16โอ้โอ้โอ้ เอ๊ะมัน16ไม่ใช่เหรอมันไม่ได้แค่15อ่ะ15กับ15อ่ะสั่งปิดเสียง เงียบ จะโดนกระโดน ปิดดีกว่าอย่าโดนลิขสิทธิ์ <laughs> ประมาณนี้อ้าวไม่ปิดเพลงอ่ะ ปิดยัง ตามมาด้วยเอา notification ก็เห็นไปแล้วนะครับ แล้วก็ setting โอ้ setting นี่เยอะอะมีดูบลูทูธว่าเชื่อมต่ออยู่ไหมถ้าเป็นสีเทาคือไม่เชื่อมถ้าเป็นสีฟ้าคือเชื่อมอยู่ แบตเตอรี่นะครับตอนผมเปิดกล่องมาแบตอยู่ที่68 เปอร์วันนี้เล่นไปตั้งแต่ตอน5โมงเย็นตอนนี้เที่ยงคืนกว่าก็เหลือ 30% เพราะผมเล่นบ่อยมากเผลอครับเผลอนาฬิกาเลือกได้ครับจะแบบไหนเป็นนาฬิกาคู่นาฬิกาเดี่ยวบอกอีเวนท์ที่เราตั้งเอาไว้บอก step การเดินหรือว่าจะบอกพยากรณ์อากาศผมชอบอันนี้ผมชอบบอกพยากรณ์อากาศแล้วก็แบบแนวเก๋ๆเขามีธีมมาให้โหลด2ตัวครับ ก็เรื่องนี้ไปก็บอกอ๋อเราใช้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ wallpaper ที่ในเครื่องมีนะครับ เลือกลายได้ ส่วนใหญ่มุกแบบง่ายๆครับ ถ้าผมชอบมืดๆเอาสีดำไป แล้วก็มี display ครับ display ก็โอ้มีปรับความสว่างผมหรี่ซะเหลือ2อะแต่โทษนะ max สุดคือ6ครับสว่างแบบลูกตาผมแสบอะ1ยังแบบ คือขออนุญาตปรับเป็น1นะมันกำลังพอดีกล้อง2นี่มันสว่างไป แล้วก็มีอันนี้ผมไม่จะอ๋อถ้าอันนี้อยู่ซ้ายหรือขวา ถ้าขวาก็จะกลับด้านให้เอา ซ้าย แล้วก็ rotate ที่บอกเมื่อกี้นะครับปรับว่าจะเป็นแนวตั้งแนวนอน screen time out แปลกใจนะทำไมมันไม่มี5วิ <laughs> ต่ำสุด10วิอ่ะมี15วิ30วิ1นาที5นาที นะครับตามนี้ Font size นะครับแนะนำ small ครับอย่า medium เลยครับ medium แล้ว บเล็กเทคครับคนอยู่ข้างหลังยังเห็น Wake up gesture นะครับว่าถ้าเกิดมันตื่นมาเนี่ยให้เราดูอะไรผมว่านาฬิกาก็ดูนาฬิกาเลยครับแต่ดู last screen ก็ได้นะถ้าเกิดเป็นพวกบ้าโซเชียลอะครับ ตามมาด้วยบลูทูธเชื่อมต่อไหม อ๋อนี่ติ๊กเชื่อมต่ออยู่แล้วก็ถ้าเกิดเรากดปุ่มมันจะมีปุ่ม home ตรงนี้ครับ ถ้าเรากดเบิ้ล2ทีให้เป็นอะไรนะครับเช่นเป็นการแจ้งเตือน media คือคงอะไรก็ ที่ไม่ใช่นาฬิกา <laughs> ตลกดี ถ้ามีแบบกดปุ่ม home 2ทีเป็นนาฬิกาเนอะเหมือน G-Shock เมื่อก่อน แต่ผมเลือกเป็น จับเวลาหัวใจเพราะผมชอบจับบ่อยๆต่อมาโปรไฟล์ครับตั้งว่าเป็น เพศชายเพศหญิงวันเดือนปีเกิดนะครับสูงเท่าไหร่หนักเท่าไหร่นะครับจะเอาเป็นกิโลเมตรหรือเป็นไมล์นะครับพอตั้งเรียบร้อยเขาก็จะอัปเดตข้อมูลให้แล้วก็มีแบบ reset ใครไปติ๊กถูกตรงนี้นี่ เริ่มใหม่หมดเลยครับ Privacy ก็จะมีแบบว่าเครื่องเนี่ยจะต้องมีล็อก PIN ไหมผมก็ไม่เคยลอง อันไหนลองดู PIN อ๋อมีเลขให้กดโอ้โห ใครเคยเห็นมั้งครับไอ้ที่เป็นแบบ ผมน่าจะมีอยู่นะ ลูกกุญแจที่เป็นนาฬิกา ไม่อยู่ไม่เป็นไร ก็นะมันเหมือนลูกกุญแจที่เขาตามฟิตเนสเขาชอบใช้กันนะครับแต่ผมขอไม่ใช้ดีกว่า อ้าว confirm PIN ไปแล้ว อ๋อตั้งเป็น none ก็หาย โอเค ทั้งหมดก็มีแค่นี้แหละครับ Gear Fit ไม่มีอะไรมาก ชิลๆสบายๆ ก็นะเฮ้ยแต่ผมชอบวอลเปเปอร์เมื่อกี้มากกว่าแฮะ ไหนขอเปลี่ยนวอลเปเปอร์ใหม่ สีชุดชาจะไปใช้นะครับ สวยก็สวยจริงแต่ว่าผมชอบอันเนี้ย โอเค แต่อันนี้ปัดซ้ายปัดขวาไม่ได้นะครับ ปัดได้แค่บนล่างบนล่างเท่านั้น ทั้งหมดนี้คือ Gear Fit ครับ Gear Fit ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่อ่ะไปดูกล่องกัน ความจริงเขาต้อง unbox ก่อน เอาอย่างนี้ก็โอ้ไปสิ นี่คือกล่อง Gear Fit ครับ เล็กๆกระทัดรัดง่ายๆนะครับ แง้มออกมาก็จะมี มัน เปิดยากมาก พนักงานไม่ได้กรีดข้างล่าง เพื่อที่จะเก็บบาร์โค้ดนี้เอาไว้ ผมงงอ่ะ ผมซื้อวันที่ 18 มันบอกว่าผลิต 26 มีนาแสดงว่าผลิตมานานแล้วเนี่ย แต่คู่มือมีภาษาไทยมีภาษาอังกฤษครับ ภาษาไทยอ่านง่ายครับกางเป็นแผนที่ได้เลย ผมต้องขออภัยกล่องผมเก็บไม่เรียบร้อยเลย นี่คือที่ชาร์จแบตครับ USB 2.0 ที่ดราม่าเรื่องของGalaxy S5 กันนะครับ ว่าทำไมแถม USB 2.0 ผมว่าแถมเนี้ยดีแล้วล่ะ เพราะว่าผม เอ้ยก่อนนะ ผมไม่ใจเขี้ยวมันเหมือนกันหรือเปล่า รู้สึกเขี้ยวจะเหมือนกันนะ น่าจะชัด ถ้าเขี้ยวเหมือนกันก็ต้องชาร์จอันนี้ได้สิ อ๋อได้เพราะตอนศูนย์แบตมือถือผมหมด เสียบได้ครับเสียบได้ชาร์จได้ ไฟไม่ได้บอกว่ากี่วัตต์ 5.0V 0.7A แต่เห็นบอกว่าแบตไอ้นี่แค่ 210 มิลลิแอมเองอะครับ แบตนี่ตั้ง 3,200 แล้วก็อันนี้คือที่ชาร์จครับ เวลาต่อสายชาร์จ โอ้โห แฉะเลยครับ ดูสิครับ แขนผมแฉะมากเลยอะ แฉะไม่ว่ามันมีเห็นไหมครับ มีรอยแขนตรงเนี้ย แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เวลาใส่นาฬิกาพวก G-Shock หรืออะไรเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยแหละเป็นเรื่องปกติ สมัยก่อนใส่ G-Shock โอ้โห ต้องเจอ G-Shock ปลอม รอสะพดขึ้นเลย <laughs> วิธีใส่ที่ชาร์จนะครับ ตอนแรกผมไปนั่งกดตั้งงาน พนักงานกดทีเดียวแก๊บเข้าไปเลย มันมีล็อกอยู่ครับ มีล็อกตรงนี้ เราก็ดูก่อนว่าด้านเราถูกหรือเปล่า นี่มันจะมีเขี้ยวแม่เหล็กอยู่ มันบอกไว้หันด้านบน แล้วก็ประกบกันซะ กระดังแก๊บเงี้ยครับ เวลาถอดก็จะมีที่แงะอีกด้านหนึ่ง แงะ ประมาณนี้ หัดเข้าไว้ครับ เพราะยังไงต้องชาร์จทุกวันอยู่แล้ว ถ้าเกิดใช้บ่อยนะ แต่เห็นบอกว่า standby ได้ 3-5 วัน อยู่ที่เราใช้บ่อยไม่บ่อยแค่ไหน แล้วก็จะมีรู USB อันนี้ครับ เสียบเข้าไป ผมยังลังเลอยู่ว่าถ้าเกิดมันเป็นพอร์ต USB 2.0 เงี้ย แล้วเสียบเข้าคอม อ๋อ ผม get แล้ว เนื่องจาก Gear อะไรนะ Gear 2 อะครับ มันสามารถต่อกับ Samsung Kies ได้ แต่ผมไม่แน่ใจมันแชร์ไฟล์หรืออะไรได้หรือเปล่านะ เพราะมันมี ที่จุไฟล์อยู่อะครับ มันก็ต้องมีการโยนไปโยนมาอะไรอย่างเงี้ย สมมติจะเพลงเข้า เพราะมีจำได้ว่า Gear 2 มันมีหน่วยความจำตั้ง 4 กิกเนี่ย ใส่เพลงได้นะครับ แต่ไม่รู้จริงป่ะนะ เดี๋ยวต้อง test อีกที อ่ะ นี่คือการชาร์จ แล้วก็ไปเสียบปลั๊กจึ๊บ แล้วก็ตัวนี้ก็จะชาร์จเข้าไป ชาร์จเลยดีกว่า แต่ว่าตอนชาร์จขออนุญาตไม่ใช้สายของมันนะ ขออนุญาตใช้ เอ๊ะ มันจะบึ้มไหมอะ <laughs> เอาของมันก่อนดีกว่า เวลาชาร์จไฟนะครับ กรุณาเอาวันนี้เสียบก่อน ไม่ใช่เสียบคาอย่างนี้แล้วไปเสียบนะครับ นาฬิการะเบิดนะ <laughs> มือถือก็เหมือนกัน